โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มันเข้าหัว
โอ๊ย เฮ้ยอย่าทับ
นั่นแหละ
ยา
ยานะบ้ายานะ
ยาบ้ายาบ้ายานรกเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะยาบ้ายา
ยาบ้ายาบ้ายาสกปรก
ไหม
ยาบ้า
ยาบ้ายาบ้าโยโย
แรปหน้าใหม่
ไอ้ยาไม่ใช่
แรปเอกแรปเอก
ไอ้ยา PUBG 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 เกมดีเกมดีมีแต่คนดีๆ
โอ้เชี่ยเปิดไมค์รวมหูจะระเบิด
เปิดด้วยการร้องเพลงยาบ้าของแรปเอกก็แม่งยาวเลยสัส
ใช่ ขวาสองตี้อ๋อนั่นมันเครื่องบินนี่หว่าใช่
เอ้ยมันหักว่ะมันหักไปลงคอนคอน
โง่ ขอให้ตายเถอะอย่างเงี้ยลงทาง
เอ้า
เฮ้ยบนหัวตีนึง
ไม่เห็นว่า
บนหัวเรา
เอ้ยเออไอ้เหี้ย
หลังเราไอ้เพิ่งเห็นไอ้เอ้ยรวมตัวรวมตัว
ลงตรงนี้นะ
ตึกนี้ตึกนี้ปะ โอ้หันกลับเลย
ข้างตึกกู
ลงตึกนี้ ถอยกลับเลย
มีปืนละลงไป
รอตึกนี้ก่อน
มีเรื่องให้เหนื่อยทุกเกมเลยสัตว์ เอ้าใบสั่น
เอาตัวเดียวก่อนไหมล่ะ
เอาปะล่ะยัดเลยมะ
รอปอเปล่า
อยู่ไหนไอ้ที่เหลือ
มี
ไม่รู้กูยัดก่อน
หุ้ย
ไม่รู้
ไปเรื่อยๆ
ข้ามได้ปะนะระวังเอ้ยผมกำลังจะข้ามไป
ตัวเดียวปะ
ใช่ตัวเดียวใครไปไล่มันมาให้กูไม่รู้
ตึกนี้ข้างๆกันเนี่ย
มาเลยมาละ
เฮ้ยตึกหน้ากูด้วย ตึกนี้ตึกนี้
แล้วมาละ
ถัดไปตึกถัดไป
น็อกน็อกน็อกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
โอเคต้องใจเย็น
ขอเพื่อนมันวิ่งผ่านให้
กูโดดมาทำไมเนี่ย
ไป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 
เข้าได้เข้าได้
ไปไปซันเข้าไปเลย
อันไหนมันอยู่ข้างหน้า โอ้ยตัว
เฮ้ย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 
อะไรวะนะ
สามสาม
หมดแล้ว
เมื่อกี้โคตรหน่วยสัตว์
เออเมื่อกี้แบบกูอ่ะกูกดดังแก๊กแก๊กเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้หมด
ตอนแรกจะไม่เข้าไปช่วยแล้วนึกว่าเอากันอยู่แต่รู้สึกมันนานไปแล้ว
ไป
เหยียดแค่
ไม่เจ็บเว้ย
ของจริงอะไรหลุดแล้ว
ไม่มีกระบอง
พอเราไปถึงปุ๊บวงก็จะบีบให้เราออกปั๊บ
ทิ้งซันไว้ที่สามร้อยอ่ะ
อะไรนะ
แล้วก็ขับหนีเลย ทิ้งไอ้ซันไว้ที่สามร้อยแล้วก็ขับหนี
เฮ้ยรถซิ่งรถซิ่ง เจ็บเจ็บเจ็บ
หักขวาหักขวาหักขวาแล้วนี่
มันหักแล้วมันหักออกแล้วมันหักออกแล้ว
ไปไปไป
วงวงเปลี่ยนวงเปลี่ยน
นี่
เออไปไปไปมักส้มมักส้ม
เลย
อย่าคว่ำก็พอ
เอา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 
เอาเอาตัวนี้เอา
ไหนตรงไหน
โอ้
เจ็บมากเจ็บมาก
โหอัดเต็มตัวไปไม่รู้กี่นัดไอ้สัตว์
ใครยิงเอาเอาก่อนเลย
รีบหนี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 
กูต้องเทรดกระสุนคืนก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวนะ
แบบแบบ
I need consumables.
มันอยู่ shelter อยู่ shelter
โอ้ชิต
ไว้หลังก็มา
Watch out!
เต้ทางขวา
สามตัว
อืม
สามละฆ่าเพื่อนไปตัวหนึ่ง
มันอ้อมมาซ้ายอยู่มั้งน่ะ
กูเป้อ้อมหมอระวัง
อืม
ดาวข้างหน้าดาวหนึ่งเข้าได้นะวิ่งได้นะ
ไหนว่ามาตรงไหนบ้างมา
เข้าเปล่าเข้าเปล่า
โคมให้โคมให้โคมให้ตรงนั้นตรงนั้น
Watch out!
มามามา
เหลือตัวหนึ่งเดี๋ยวโคมให้เดี๋ยวโคมให้
ได้ได้
โอ้โห
มันมีอีกตัวหนึ่งระวัง
โอ้ยดาเซียสองคันเราตรงนู้นเอ้ย
อืม
Watch out!
ไม่ใช่ดาเซียมันมีอีกสอง คัน
กูขวาให้เพื่อน
ตามแม็กคนหนึ่งดิ
ตามอยู่เนี่ย
ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบ
กูเป้กูเป้ไปเสริมกูเป้ไปเสริม
มันมา น็อกน็อก ตายหมดตายหมด
ตายหมดขอบใจเพื่อน
อ้าว
กระสุนไม่หมดเหรอไม่กระสุนหมดเหรอ
มีสามนะ
กระสุนกูไอ้ที่กูเห็นตัวไกลกูเห็นตัวไกล
I got supplies.
ไหนกูเอง
นะทางนั้นทางนั้น
ชิด
นั่นไก่ของมึงแล้วใช่ไหมเนี่ยเจ็ดสิบห้าเนี่ย
ไกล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 
ของโคตรเยอะเลยสะ
หน้ากูเลยสัตว์
เฮียเอ้ยขึ้นไม่ได้
พี่ปอ
เจอนะตรงเนี้ย
อุ๊ยโอ้โห หลบละหลบละ เห็นอยู่
ตัวไกลดาว
อืม
มันมีซ้ายสุดๆอะร้อยยี่สิบอะประมาณ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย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 
มันเข้าหัวแต่แม่งไม่น็อกว่ะแม่งหมวกสามไอ้สัตว์
ตรงไหน
ก็รอนั่นแหละเดี๋ยวกูข้ามไป
อ่าละ รู shelter รู shelter ปอ
Watch out!
บายคำหากู ไปรวมตัวกับเพื่อนไป
แล้วอยู่ไหน ดาว
ขึ้นเลย
อีกตัวอยู่ตรงนู้นอีก ตัวอยู่ตรงนู้นอีกสองตัวตรงนู้น
Watch out! I need consumables.
อือฮึ
กูยิงน็อกไปหนึ่งแต่มันน่าจะชุบไปแล้ว
โอ้ย ระวังมันล้อซ้ายนะตัวหนึ่ง
อืม
เกือบดาวมันเกือบดาว
โห
โอเค
ถ้าพี่ขวากว่านี้ได้ไหม
มีเนินอะไม่รู้ได้ไหม
ปอปั๊มยาก่อนปะ
เดี๋ยวกดให้กดให้ โอ้จะดาวอีกแกไอ้เหี้ยโอ้โห เจ็บทุกตัวแล้วน่ะตรงเนิน
โหแม่งนอนทันไอ้
ไอปอไอปอกด
มันขยับละ
เขียวมันไปเยอะนิดนึง
รถขยับ
ไปไหนละ ไปนู่นละ
แบบว่า
มันโดนข้างบนรับอีกแก
โหเฮียแจกไปทุกตัว shelter ไม่สง่าเลยไอ้สัตว์
ขอหาที่ก่อน เฮ้ยแม่งเดือดแถวนี้เฉยเลยสัส
รถมา
รถมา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 
เฮ้ยรถรถข้างหน้า ชิด
โอ้ยน็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ดีดีดี
เล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลย
หมดยัง
ผมคานลงรูปแล้ว
ไหนอีกอะลงมาลงมา
ไม่รู้
คานลงรูปแล้ว
กูยิงน็อกไปไปไล่จะไปไล่เก็บศพก่อนป่ะ
ไปไปเรากดไปนะ
สามได้สามแล้ว เราได้สามแล้วเหลือตัวเดียว
อาจจะเย็นชุบก่อนอยู่ข้างบนเราเนี่ยแหละ โอ้ยโอ้ย ตีใหม่ตีใหม่คนละตีคนละตีคนละตี
อยู่เชโต้เหรอ โอเค
ไอเสียงตีนนี่อยู่ไหนเนี่ย
แถวนี้แหละ
ตายตายตรงไกลๆตาย
หมด
ตายเลย
ชาฮ่า
ไอไอเสียงรถอะคือคนละตีนะ
ไอคูเป้ใช่ไอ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 นั้นใช่ป่ะ
อ่าฮะ
เออรถที่อะไรทุกอย่างคือคนละตี
อยู่ตรงไหนวะ
ไม่รู้ไปละ
แถวนี้แม่งเถื่อน
กูซ้ำไว้ก่อน กูซ้ำไว้ก่อนไอ้เหี้ยกูเห็นไอ้ดาวไม่ได้ขึ้นสโคปเลย
เออ อ้าวฮะดีนะไม่ได้มูฟไอสัตว์ หรือเราจะไปอยู่บ้านประจำหรือเราจะ
โอ้
บ้านประจำต้องส่องดีๆอ่ะ
เสี่ยงดวงอยู่ตรงนี้
จะเสี่ยงดูอยู่ตรงนี้ก่อนนะเพราะหลังเราก็ชิดแล้วนะ โอ้ยังเหลือยี่สิบห้าคนอยู่เลยพวกมึงระวังทุกทิศเลยดีๆอ่ะ
เฮ้ยวิ่งอยู่
ไปมีมีมีตัวตรงตรงหลุมที่มึงมามีตัว
ดาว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 
เดี๋ยวเนินต่ำจิ้มหายเลยยิบเนินเนี่ยมึงน่ากลัวมากเลย หุ้ยนี่กูว่าแล้ว
เฮ้ย อยู่นี่อยู่นี่
ไปจะเย็นๆพวกมึงส่องไอ้ปอไอ้ปอส่องไว้
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เจ็บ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  มันออกขวามันโดน
น็อกน็อกน็อก
ตายตายตาย
เฮียดีนะ
แต่ยังน็อกอยู่นะไอ้เหี้ยกูว่าแล้วแถวนี้แม่ง
น็อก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 
ตรงไหนเข้าป่ะ
หลุมหลุมหลุมเดิมหลุมเดิมที่ปอยยิงได้
เข้าดิ
เออปะปะ
นี่ปะ
เออนั่นแหละหลุมนั้นแหละ
ไปป่ะใคร
ไปปะล่ะ
กำลังไปกำลังไป
ไปกับกู
มีรถก็หมดละเข้าเลย
ไปแล้วไปแล้วกูกูกู
เข้าทางซ้ายนะ
กูขวา
ผมลอยไปฮะ
ในรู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 
เนี่ย
โอ้ย
หมดละ
ในช่องช่อง
หมดดิ
เอ
เข้าเข้ามา
อู้อู้ อู้เฮ้ยอย่าทำ
เอาตรงนี้ก่อนก็ได้
มีตัวแน่
บ้านเห็ดปะ
โอ้ยซ้ายมีนะ
โอ้ สี่สิบสี่สิบ
ขึ้นเหตุไปเลย
ขึ้นเห็นไหมขึ้นเห็นปะ
ขึ้นเลยก็ได้
ขึ้นไว้คนเดียวอ่ะ กูสไนกูต้องขึ้นสินะ
ใครทันปะ
ขึ้นเลยซ้ายขึ้นเลย ยิงฟรีไว้นะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง เออสิบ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 เพื่อนเพื่อน
เราบีบพื้นที่มันไปดีกว่าไหมเราจะได้ รู้รู้ไปเล่นมันดีกว่า ดีกว่าให้มันมาเล่นเรา
เอางั้นเหรอไปเดี๋ยว
เออเออเออไม่งั้นถ้าสมมติมันมันเตะได้แล้วมันบีบมาหาเราอ่ะเราจะสวย
นำเลยนำเลยเดี๋ยวตามไป
เฮ้ยแถวหน้าผม
บีบพื้นที่มัน
หน้าผมเลย
โอ้หน้าปอ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อู้เต็ม น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
หมด
หมดหมดทันที
โอ้โห อะไรครับเนี่ยกูเพิ่งมาอุ้ย
อาจจะยังมีนะเพราะว่ามันไฟกันอยู่เมื่อกี้
อุ้ยระเบิดระเบิด ข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหลังกูข้างหลังกู
นู่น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 
เอสอี
ไปหารถที่จอดรถดีๆก่อน
เอส อี
ตรงไหน
ตรงรถตรงรถ
ไม่รู้ระเบิดระเบิดเต็มเลยอย่าวิ่งไปไป
ดาวดาวเข้าได้เข้าได้เข้าได้
เข้าดิเข้าดิ
ตรงนั้นเหรอ
นอนระเบิด
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กูกำลังไอ้ซันมา
กดให้กดให้เดี๋ยวกดให้
ทำมาไว้มา
ไปเลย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 
มึงเตรียมยิงกดไว้เลยยิงกดไว้เลยยิงกดไว้เลย
กดอยู่กดอยู่
โอ้เจ็บสัตว์อีสปอร์ต
เฮ้ยมัน ไม่ขึ้น damage วะ
น็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
อ่ะที่เหลือที่เหลือ
เก็บหนึ่งเก็บสองอยู่ไหนอีกวะ
หมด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 
หมด
ตรงปอ
เออ ไป
เอ๊ะ
โอ้
กำลังไป
เหี้ย <laughs> ไม่ได้หายใจ
ผมสวย
ตรงผมนี่คือมี
มีรถด้วยไอ้เหี้ย
อะไรนะ
ประมาณแล้วถึงแล้วกูถึงแล้วกูถึงแล้ว
ซ้ายบนหัวบนหัวผมซ้ายตรงนี้ตรงนี้
ซ้ายกว่าซ้าย
วิ่งบน
อยู่นี่
น้องน้องน้อง เดี๋ยวดึงให้ดึงให้เดี๋ยวดึงให้
ดึงดึงเดี๋ยวคมให้
โอ้โหเป็นไงเกมนี้แม่งโคตรสุดเลยว่ะ
เหี้ยเจ็บคอเลยสัตว์
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มีรถตรงนั้นอะไม่รู้ว่ามีคนเปล่า
อืม
น่าจะมีแหละไอ้เหี้ยคนยังเหลือเยอะอยู่เลย
เฮ้ยเห็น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 ปอมมันปาระเบิดมาใส่เรา
เฮ้ยขวามาขวามา
เฮ้ยซ้ายซ้าย ขวาขวาขวา
นี่นี่หิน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 นี่
สองแปดศูนย์สองแปดศูนย์หรือแบบสองแปดศูนย์นะประมาณ
โอ้เราโล่งเราโล่งไป เอาแล้ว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 
ได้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 
ฟังฟังฟัง
มันจะ
ไป
เดี๋ยวดูให้
ชิดมันจะชิดมันจะชิด
เดินไปเดิน
อู้ลงช่อง
มาชิดแล้วมาชิดแล้ว
เห็นอยู่เห็นอยู่
ไปมาไปมาจะไปละ
ความยาวอยู่นะ
เย็นเด้อ สัตว์
ข้างบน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 น็อกข้างบนน็อก
เอาก่อนเลยก่อนเลยแล้วก่อนเลย
ดึงได้
หน้าผมหน้าผม
ไปพวกมึง
เดี๋ยวไปเล่นกันน้อง พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
หมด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 
เหลือตัวเดียวตัว
ว้าว
มันโดนที่อื่นมันโดนมันโดนที่อื่นแจมตรงนู้นตรงนู้นเหลือตรงนู้น
เดียวตัวเดียว เหลือตัวเดียว
ไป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 
หน้าผมหน้าผม
ตามอยู่ตามอยู่
ไปเลย
มาแล้วถึงแล้ว กวกซ้ายกวกซ้าย หมดเป้าหมดเป้า
เจ็บมากเจ็บมาก เจ็บมากเจ็บมาก
ตายวันนี้ตายวันนี้
โอ๊ยเจ็บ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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ผมติดรูผมติดรู
ตายปะ วู้
ไอ้กูติดรู
ไอ้เหี้ยปอ
ไอ้เหี้ยแม่งไปไหนก็เอาเหอะไอ้สัตว์บอกเลยวันเนี้ย มาเหอะ
<laughs> damage แจกกระจุยอะไอ้สัส